ช่วงเข้มข้นก็เริ่มตั้งแต่เมื่อวานวันที่ สิบเอ็ด เมษายนจนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ ทางหลวงชนบทของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสายรองที่รองรับการเดินทางของประชาชนที่เดินทางโดยสายหลักของกรมทางหลวง
ค่ะ
ทางหลวงชนบทก็จะนำผู้เดินทางเนี่ยโดยใช้ผ่านทางหลวงชนบทเพื่อนำไปสู่เป้าหมายและพื้นที่ของภูมิลำเนานะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นใน ในสิ่งที่กรมทางหลวงชนบทได้เตรียมการไว้นะครับ ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนเศษๆที่ผ่านมาเนี่ยเราไปเตรียมการในเรื่องของ หลุมบ่อที่อยู่ในถนนของเราเราจะจัดการปะซ่อมหลุมบ่อให้เรียบร้อยนะครับ
อืม ค่ะ
เรื่องป้ายเตือนสัญญาณไฟต่างๆถ้าชำรุดเสียหายเราก็จะเปลี่ยนแปลงซ่อมแซมเลยรวมถึงไฟฟ้าแสงสว่างถ้าชำรุดไฟดับเราก็จะเปลี่ยนนะครับเพื่อให้เกิดความสะดวกและปลอดภัยเพื่อให้ประชาชนที่เดินทางในช่วงเจ็ดวันนี้จะได้รับความสะดวก ให้มากที่สุดนะครับอันนี้เป็นเบื้องต้นที่เราเตรียมการไว้ในเรื่องของถนนหนทางเพื่อรองรับประชาชนนะครับ
ค่ะ แล้วมีเรื่องอื่นๆที่เตรียมการไว้เพื่อรองรับเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ถ้าตอนนี้ก็คือสิ่งที่ผ่านมาเดือนเศษๆเนี่ยก่อนจะถึงเมื่อวานเนี่ยเราก็เตรียมการไว้เรียบร้อยแล้วในขณะเดียวกันเราก็เตรียมการคือเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในแขวงทางหลวงชนบทของเราเนี่ยทั่วประเทศนะครับซึ่งจะจัดเจ้าหน้าที่สำหรับเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกแก่ผู้เดินทางนะครับตลอดจนเครื่องไม้เครื่องมือวิทยุสื่อสารสัญญาณอินเทอร์เน็ตต่างๆมีพร้อมที่จะรายงานข้อมูลต่างๆมาสู่ส่วนกลาง
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ที่ประจำอยู่ในจังหวัดต่างๆเราก็จะแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือเราจะร่วมไปบูรณาการร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งมีทั้งตำรวจทางสาธารณสุขทางปภต่างๆเราก็จะทางหลวงชนบทก็ไปร่วม อำนวยความปลอดภัยกับจังหวัด ในขณะเดียวกันเราก็จะแบ่งเจ้าหน้าที่ของเราเพื่อจัด ชุดเฉพาะกิจคือชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับเรียกว่าชุดชุดเคลื่อนที่เร็วเพื่อที่ออกตรวจตาถนน ที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงชนบทในแต่ละจังหวัด นะครับเมื่อพบเห็นประชาชนได้รับความเดือดร้อนต่างๆเราก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำในเรื่องเส้นทางหรือแม้กระทั่ง ผู้เดินทางเกิด รถเสียหายเล็กๆน้อยๆเปลี่ยนล้อรถแบตเตอรี่เสียต่างๆเราก็พร้อมที่จะให้อำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนทุกคนนะครับอันนี้คือช่วงที่เราจัดไว้สำหรับรองรับเจ็ดวันที่กำลังอยู่ใน
ค่ะ อ๋อ
ปัจจุบันนี้นะครับ
ค่ะ
แต่เมื่อหลังจากจบแล้วนะครับจบเทศกาลแล้วเจ้าหน้าที่ของเราก็ยังไม่ได้จบการปฏิบัติหน้าที่นะฮะเจ้าหน้าที่ของเราก็ยังจะต้องไปตรวจสอบดูว่าในระหว่างเจ็ดวันที่ผ่านมาเนี่ยมีอุบัติเหตุหรือมีผู้เสียชีวิตในสายทางของเรายังไงบ้างเราต้องไปสืบ สืบหา ข้อมูลในเชิงอุบัติเหตุเหล่านั้นนะครับเพื่อจะวิเคราะห์หาสาเหตุที่แท้จริงว่าเกิดจากอะไร เราจะได้ทำการปรับปรุงแก้ไขไม่ให้เกิดอุบัติเหตุหรือความเสียหายซ้ำนะครับโดยอะไรที่เราไปสืบค้นถ้าเห็นว่าจัดการได้เลยใช้งบประมาณไม่มากเช่นให้สัญญาณไฟทาสีตีเส้นปรับปรุงทัศนียภาพทัศนวิสัยต่างๆเปลี่ยนป้ายจราจรเพิ่มเติมเหล่านี้เราทำได้เลยแต่ถ้าหากพบว่า
ค่ะ
บริเวณเหล่านั้นเป็นจุดเสี่ยงอันตรายที่ต้องใช้งบประมาณในการจัดการสูงเราก็จะสำรวจออกแบบแล้วก็ขอรับงบประมาณไปตามขั้นตอนต่อไปครับ
ค่ะ